เริ่มลงมือแปลงที่ 7 ยังไม่เสร็จนะคะ ทีนี้แปลงที่ 8 นะคะแม่ เพิ่งไถไว้ ตัวนี้แปลงที่ 7 แม่ หญ้าใบพี่เพชรตอนเย็น ตัวนี้เป็นล็อกแรก ล็อกที่ 2 ล็อก 3 กับล็อก 4 ล็อก 5 ล็อก 6 อยู่ด้านนู้น ล็อก 7 ตัวนี้ล็อกที่ 8 ค่ะแม่จ๋ากราบขอบคุณทุกๆคะแนนสำหรับพันธุ์หญ้านะคะแม่ หูฟ้ามืดมาค่ะแม่จ๋า ออเดอร์ตอนเย็นให้พี่เพชรนะคะกราบขอบคุณมากๆค่ะแม่ทุกคะแนนทุกแชร์ทุกไลค์ค่ะแม่ขอให้มีแต่ความสุขทุกท่านนะคะ โอ้ย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านค่ะ ที่เติมคะแนนให้พี่เพชรได้มีพันธุ์หญ้าปลูกมีค่ะ มีหญ้าได้ทานนะคะแม่ ค่ารถไถค่าปุ๋ย วันนี้เราตัดไปแล้วค่ะแม่เพิ่งเกิดแต่ห่างนะคะแม่ปีหน้าเราจะปลูกใหม่ น่าจะปลูกประมาณ3แปลงค่ะแม่3แปลงไม่รู้ว่ากี่ไร่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันเป็นหารออนไลน์ตอนเย็นมาเมตตาน้องได้นะคะแม่จ๋าสวัสดีค่ะ